สบายดีจ้า อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบื่อสวนข่อยละไปน้อ อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยฝนตก ไม่เย็นจ่อยจ่อยคักแท้ จ่อยจนได้ขี้คร้านอาบน้ำก็ยังว่าพี่น้อง มื้อใดข้อยก็เซ็นไว้เซ็นไว้ก็ยังว่าเซ็นไว้ อืมมาเบิ่งมะเขือกันนะ หน่วยใหญ่ละไปน้อโอ้ ใหญ่แล้ว นี่หน่วยหนึ่งกำลังสิเป็น หน่วยหนึ่งกำลังสิเป็นฝั่งนี้ หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง ไปเฮ็ดหยังในคอกไก่ ว่าหันข่อยอั่นหยุดกล้องไว้ข่อยไปนำเพิ่นมาพี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดหยังวะติเพิ่นไปซ่อมๆอยู่เลาะคอกไก่แม่ใหญ่คอน อ้วนเอ้ย เบิดหม้องเล่นแล้วสิไปเล่นไก่แม่ใหญ่คอนเดี๋ยวก็ถูกค้อนเพิ่น จักตัวใดเป็นตัวใดเนาะแมวเจ้าก็ซะมาหลายแท้ว่าติ <laughs> หลายตัวก็ยังว่าพี่น้องหลายตัว มาเบิ่งหน่วยนี้บัดนี้ เขาเจ้าว่ามันสิหน่วยใหญ่กว่านี้อีกว่าซั้นว่าเขาเจ้าสิว่ามันสิแม่นความเขาเจ้าว่าบ่ ข้อยก็สิซอมไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะ ซอมเบิ่งซอมเบิ่ง มื้อนั้นข้อยละเข้าใจอั่นคลิปก่อนก่อนนี่ข้อยละเข้าใจว่าอั่น หนอนมากิน หนอนมากินใบกะหล่ำ บ่แม่นพี่น้อง บักหอยก็ยังว่าบักหอยบักหอยทากมากินของข้อยยังว่า บ่แม่นหนอนข้อยละเข้าใจว่าหนอนซะพอข้อยละมาส่องเบิ่งมันละบ่เห็นเอ้าข้อยว่าเอ้า ข้อยเห็นน้องอิ๋วเนาะ ข้อยข้อยว่าข้อยเห็นเพิ่นไปเก็บหนอนออกจากหัวกะหล่ำเพิ่นแหมข้อยก็เลยมาเห็นของข้อยสอยๆข้อยเข้าใจว่าเป็นหนอนบัดใดล่ะมันบ่แม่นหนอนพี่น้องเอ้ย บักหอยข้อยตืบมันตายแอกแลกแล้ว ข้อยตืบมันตายแอกแลกแล้วยังว่า อืมมันสิมีอีกบ่บุเดี๋ยวมื้อแลงข้อยสิมาไต่เบิ่งอีกมันสิมักออกยามมื้อแลงข้อยสิเอาไฟฉายมาหาเลาะหาไต่เบิ่ง อู้พริกกำลังเป็นหน่วย เบิ่งหมู่เจ้าสิว่าอิหยัง นี่ เบิ่งบักพริกข้อยหลอนหมดยังว่าโหลนหมดยังว่าบักหอยกินยังว่านี่เหลืออยู่สองสามต้นนี่ เออข้อยกล้าไว้หลายหลาย กำลังงาม ปะติโธปะติถังอู้ยข้อยละคิดว่าข้อยสิได้เอาออกปลูก มันละบ่ยังมันกินจนหลอนหมดยังว่า งาม พุ่นต้นพุ่นแฮ่งดกพุ่นต้นน้อยๆน่ะ นั่นต้นนั้น หน่วยใหญ่ละ จักหน่อยก็แดงจึ่งครึ่งทนตัวจักหน่อย ไปทางใดล่ะ บักอ้วน พุ่น ไปทางพุ่นแล้วแล่นรีบไปทางพุ่นแล้วถือหายว่าหั่น <laughs> มีก้อนเพิ่นยังจมอยู่ มันไปกวนไก่เพิ่นมันกระตากป่ะที่นี่ เออมันได้ตื่นแมวเนาะ มันนั่งเป็นตาย้านมันนั่งตาเหลือกเมาๆอยู่ตัวดำๆมาที่นี่ อ้วนๆไปนั่งแนมมึงไก่บัดนี้ ไก่มันก็ตื่นบัดนี้มันก็กระตากบัดนี้ ยามมื้อคืนครั้งเที่ยวเขาก็ยังตื่นแมวเจ้าของ <laughs> ออกมานำหามันสิมันนั่งตาเหลือกมันๆอยู่เทิงหิมกำแพงเดี๋ยวสิให้เบิ่งมันมักไปนั่งอยู่หม้องใด นั่นนางมักไปนั่งอยู่หม้องหั้น ง่อยกำแพงอุดปูดอยู่หม้องหั้น มื้อใดก็ได้มานำหาเอาอยู่นั่นล่ะ นี่ คันบ่เห็นอยู่ตรงนี้ก็แม่นพู้นขวมหัวไปพู้นเรือนหลังพู้นไปเถียงกันกับแมวเรือนหลัง ไปฮ้องงาวๆเถียงกันอยู่เรือนหลังพู้นกับแมวบ้านพู้น แต่ซังคือหยังนี่อ้วนๆยังว่ายังว่า นี่ หน่วยใหญ่แล้วบักพริกข่อยต้นนี้ล่ะสิได้เก็บก่อนหมู่คือสิแม่น อันนี้ก็กำลังเป็นดอก กำลังแตกหน่วยน้อยกำลังเป็นหน่วยน้อยๆ แต่ว่าสิดกคือของเพิ่นซ้ำบ่บุญแหละเนาะ ก็เห็นอันอันพี่ๆน้องๆผู้เพิ่นเฮ็ดคลิปผู้ลางคนว่าบักพริกเพิ่นดกดกจักเพิ่นเอาอิหยังใส่หยังวะ หมากดกเต็มต้นเป็นพวงเป็นพวงแดงจึ้งครึ่งอยู่ ก็เลยอยากให้บักพริกข้อยเป็นจั่งซั้นนี่ อื้อ หนีหนีจากดอกบัดนี้ มาเลาะเบิ่งหัวเลาะเบิ่งสวน มาเลาะดูสวนนะจ๊ะนะจ๊ะ ตัวนี้เปิ้นข่อยสองต้น หาหม่องเหมาะๆกันข้อยสิเอาเพิ่นออกปลูกต้นใหญ่แล้ว ทะนุถนอมเพิ่นจักหน่อยเพราะว่ากว่าสิเพาะได้ เพาะหลายๆต้นเป็นสิบต้นหรือสองต้น พู้นต้นบักวอลนัทข่อย กำลังแตกยอดใหม่อยู่วัง ใบโลนวอวอลนัทก็ คุณโมเพิ่นส่งมาให้โอ้ยเพิ่นเป็นใจดีคักจังว่าเห็นต้นบักวอลนัทยามใดข้อยละคิดพ้อเพิ่นยามนั้นเอาโลดอือ หน่อไม้ฝรั่งเป็นหมากอีกแล้ว หมากหล่นลงก็เป็นต้นน้อยขึ้นเต็มอยู่บัดนี้ บางแล้งอะเพิ่นตายแหน่อิหยังแหน่ อือข้อยก็บ่รู้จักว่าเพิ่นสิไปหล่นแล้วเพิ่นสิเกิดต้นเนาะ บ่ไปเบิ่งนำมันถูกฝนแล้วเบี้ยน้อยมันขึ้นเต็มหนึ่งยังวะนี่ อรุณแจ้งแสงทองสาดส่องฟ้า หัวก็เห็นแดดพี่น้องเอ้ยสามมือสี่มือเอาโลดครึ้มครึ้มคักครึ้มเนี่ยครึ้มอีพ่ออีแม่ครึ้มแล้วบ่พอตกยังว่าเบิดมือเบิดคืนสองมือติดกันว่าหั่น จังมันหนาวว่ะที่นี่โอ้ตาย ข่อย สะเมาะสะแมะกันยังวะ ไปดอกวันนี้นี่เอานั่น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 เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 อยู่นี่หยุดหยุด เอาเอาน้ำกลนกันไปเขาเฮากันอยู่เฮือนเขาเจ้าสู้กันเนาะสู้เนาะ โอ้ย หาสัวสูเอ้ย อุยตายลืมข้าวโอ้ยขอโทษจ้า บอกว่ามวน ไปอีกแล้วบอกมาลักเกือบ อย่าไปน้ำข้าเจ้าเด้ มาอ่างอันนี้อีกก่อน อ่างต้นปูเล่ นี่เป็นปีแรกที่ข้อยเพาะปูเล่เกิดพี่น้องเอ้ยนี่นี่ เป็นปีแรกที่ข้อยเพาะปูเล่เกิดนะจ๊ะ แต่เก่าข้อยสั่งต้นน้อยนะนำเขาเจ้ามาปลูก นี่ปีนี้ก็เลยลองเพาะของเจ้าของเองมั้งนี่นี่ นี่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 สิเหลือบ่หอยบ่มูเจ้าว่า มันสิเหลือบ่หอยบ่ มันสิยังเป็นต้นปูเล่ให้ข้อยบ่ หรือมันสิเป็นต้นปูแหลกมูเจ้าว่า <laughs> โอ้ยปลูกผักนี่ใจหายใจคว่ำเด้อข้อยเออเพราะว่า มันมันบักหอยมันหลายคักอะแหม อืม เสียล่ะเดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่ง นี่ นี่ นี่มันบักบักหอยเจดีย์เนี่ยเนาะชื่อมันอีหลีอีหลอแหมชื่ออีหลีอีหลอมันคือบักหอยเจดีย์เนาะ ข้อยเอิ้นง่ายๆข้อยเอิ้นแต่บักหอยทากพี่น้องนี่ละบักหอยอันนี้ละหลายหลายนี่ข้อยตืบมันตายแล้วนี่ โพดโพ มึงอาจ โอ้ยหนีดอกว่าสิหนีแต่โดดก็บ่หนีจักเทื่อ อุ้ย ไปละพี่น้อง บ่มีอิหยังเลาะหัวเลาะสวนมาอ่างผักอ่างหญ้า เว้าจาโซเล ฝอยนั่นฝอยนี่อันนี้อันนั่นไป ไม่มีอะไร ไม่มีสาระด้วยนะจ๊ะ ออกจะไร้สาระไปเลยจ้ะ บ๊ายบายหนีดอก